สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่นะคะ ก็รีวิวอันแรกก่อนเลยนะคะ มันจะไม่ค่อย slow นะ ไม่ค่อย slow นะกลิ่นหอมมาก ก็รีวิวอันที่สองเป็นโดนัทนะคะ อันแรกเอิงบอกไปเป็น ซาลาเปา นะคะ อันที่สองเป็นโดนัท slow ขึ้นมานิดนึง ไอซาลาเปาไม่ค่อย slow นะคะ แต่โดนัทก็ slow ขึ้นมานิดนึง เนี่ยมันก็จะ slow มานิดนึง นะคะ ก็ซาลาเปาลืมให้ดูด้านหลัง ซาลาเปาด้านหลังนี้เนื้อมันจะขรุขระแต่โดนัทเนื้อมันจะเรียบมากนะคะ ก็โดนัทก็จะ slow มานิดหนึ่ง ต่อไป ขนมปัง ก็จะ slow ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง มันก็จะ slow นะคะ ขนมปังอันนี้เราชอบเนื้อมันมาก สีมันขาวเนียนมากเลยนะคะกับโดนัท ต่อไปอันสุดท้ายที่ชิ้นใหญ่ที่สุด แฮมเบอร์เกอร์นะคะก็อันนี้เราเล่นไปแล้วที่มันเป็นที่ห้อยอะไรแบบนี้นะคะ หายไป เพราะว่าเราเล่นไปตั้งนานแล้ว ก็เราเผลอดึงออกมานะคะ แล้วอันนี้เราเผลอใช้เล็บหยิกนะคะ slow มาก เนี่ยเหมือนตอนมันแฟบ อันนี้แฟบมากเลยนะคะ แล้วก็มันก็จะพูนขึ้นมาเหมือน คัพเค้กอะค่ะ อันนี้ slow ที่สุดแล้วนะคะ ก็ให้ดูข้างๆ สีเขียวนี้เป็นผัก อันนี้ก็เป็น อะไรเนี่ย ไม่ทราบนะคะ ก็ผัก ด้านใต้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เราเผลอใช้เล็บหยิกนะตรงนี้ต้องอย่าด่ากันเลยนะคะ ก็ คลิปนี้เราก็ขอจบไปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ บ๊ายบาย